8 นโยบายจากพี่แรกที่พี่ตั้มนำลงสู่การปฏิบัติจริง 1. เข้าใจลูกน้องเท่ากับเข้าใจการทำงาน ส่งเสริมความเข้าอกเข้าใจระหว่างผู้บังคับบัญชา และพนักงานสอบสวน เพื่อให้เข้าถึงปัญหาจริง ช่วยกันแก้ได้ตรงจุด 2. ใช้เทคโนโลยีลดภาระงาน นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในสถานีตำรวจ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดภาระงานซ้ำซ้อน 3. กล้อง AI เท่ากับป้องกันได้ก่อนเกิดเหตุ ศึกษาและเชื่อมโยงระบบกล้องอัจฉริยะ หรือ AI เพื่อเฝ้าระวังร้านทองและพื้นที่อ่อนไหวต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ 4. ข้อมูลท้องถิ่นต้องรู้จริง ใช้ได้จริง ผู้บังคับบัญชาทุกระดับต้องสามารถเข้าถึงและใช้งานข้อมูลในพื้นที่ได้เอง เพื่อวิเคราะห์และวางแผนงานได้แม่นยำ 5. ฝึกจริง เท่ากับใช้จริง เท่ากับพร้อมปฏิบัติ พัฒนายุทธวิธีสายตรวจ เน้นการฝึกที่ใช้งานได้จริง ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น 6. รับบุคคลสำคัญต้องพร้อมทุกมิติ เตรียมความพร้อมทุกครั้งที่มีบุคคลสำคัญเข้าพื้นที่ ปฏิบัติแบบมืออาชีพ สร้างความมั่นใจในความปลอดภัย 7. เฝ้าระวังการเมือง รู้เร็วรับมือไว ติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างใกล้ชิด พร้อมประเมินความเสี่ยงและเตรียมแผนรองรับ 8. สะอาด เรียบร้อย คือภาพลักษณ์ของสถานี ตรวจสอบความเรียบร้อยในทุกจุด ห้องควบคุมผู้ต้องหา ห้องน้ำ ห้องเก็บของกลาง ให้สะอาด เป็นระบบ พร้อมรองรับภารกิจทุกสถานการณ์ นำเสนอโดย ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว